เดี๋ยวพาไปดูรถนะคะ วันนี้เป็นธนาคาร อีออน นะคะ ได้เข้ามาตรวจรถนะคะ ก่อนปล่อยอนุมัตินะคะ นี่บอกเลยว่าเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่จากธนาคาร อีออน นะคะล้วงแคะแกะเกากันทุกชิ้นส่วนแบบนี้เลย นี่ บอกเลยค่ะว่าซื้อรถกับเซลล์พี่ปลานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่ารถจะไม่เดิม ไม่ต้องกลัวรถชนหนักมีประวัติพลิกคว่ำน้ำท่วมนี่คุณดู เจ้าหน้าที่ธนาคารอีออนนะคะ มีความชำนาญสำหรับการตรวจรถก่อนที่จะอนุมัตินะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าน้องๆท่านใดที่สนใจออกรถนะคะ จากไฟแนนซ์กับเซลล์พี่ปลานะคะ สามารถมั่นใจสบายใจปลอดภัยได้เลยค่ะ ว่ารถคันนั้นๆนะคะ ได้รับการตรวจสอบนะคะ ผ่านมาตรฐานทุกจุดค่ะนี่คุณดูคุณดู ไม่รู้ส่องอะไรแต่ส่องแล้วส่องอีกนะคะ แอบดูเขาหน่อย หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ว่าเวลาตรวจสอบรถนะคะ ว่ารถเป็นอ่ารถเดิมไหมตำแหน่งไหนสำคัญสำคัญที่ควรดูสามารถนัดหมายเวลาเข้ามาดูได้เลยนะคะ ว่าเวลาเจ้าหน้าที่นะคะ ดูตามมาตรฐานการตรวจสอบรถนะคะ ดูแบบไหนแวะเข้ามาได้เลยทักมาหลังไมค์ได้เลยนะคะนี่คุณดู คือว่าปรับแล้วปรับอีกนะคะ แสงก็แยงตาเพราะรถสวยมากนะคะ รถที่ร้านเรานะคะ สปามาให้แล้วทุกคันนะคะ ยอดอนุมัติจัดได้เต็มเต็มฟรีดาวนะคะ แนะนำเลยนะคะ มาออกรถที่ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยจ้า สำหรับธนาคารอีออนนะคะ อันนี้อาจจะงงๆนิดนึงไม่ใช่บัตรเครดิตเนาะบางท่านนะคะ มาจัดไฟแนนซ์กับที่ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์นะคะ แล้วพอเจอว่าเป็นธนาคารอีออนก็งงๆว่าเอ๊ะ จะให้มาสมัครบัตรเครดิตหรือเปล่าเปล่านะคะ เป็น ไฟแนนซ์นะคะสำหรับจัด รถยนต์นะคะนี่ ออกรถกับเซลล์พี่ปานะคะ ได้ยอดเยอะได้ยอดเต็มยอดจัดฟรีดาวน์แล้วนะคะ ก็สบายใจหายห่วงได้เลย คันนี้นะคะมิตซูบิชิไทรทันนะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าของคันนี้นะบอกเลยว่าขับมาดูรถเองนะคะ จากปราจีนบุรีบอกเลยว่าระยะทางไม่ต้องกังวลนะคะ ขอแค่อยากได้รถแวะมานะคะ ปรึกษาที่ใดที่ใดก็บอกว่าต้องรอต้องรอต้องรอ แต่ฉันจะใช้รถฉันจะทำยังไง ก็เลยบอกว่ามีธนาคารนี้ธนาคารเดียวนะคะ รับจบแน่นอน ธนาคารรับจบไม่เท่าไหร่พี่ปลารับจบจัดให้แบบฟรีดาวไปเลยนะคะ แถมส่งมอบถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านแน่นอนเห็นไหมคะ จุดเดียว ถ่ายมาแล้วห้านาทียังไม่เสร็จเลยค่ะ สงสัยเซลล์พี่ปลาจะต้องไปเป็นมือ ไปเป็นเท้า อุ้ย เป็นแค่ไปเป็นมือให้เขาหน่อยแล้วกันเนาะมาคนเดียวค่ะวันนี้ เดือนนี้น่าจะอนุมัติวันหนึ่งน่าจะหลายๆเคสนะคะ ก็เลย แบ่งเจ้าหน้าที่มานิดหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ คันนี้นะบอกเลยเดิมทุกจุดนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดแบบฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ ห้าพัน นิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจออกรถแบบฟรีค่าใช้จ่ายแบบนี้นะคะ กดติดตามกันไว้เลยนะคะ และก็ก่อนที่จะทักมาในกล่องข้อความกดติดตามกันไว้เลยนะคะ เราจะเห็นกันทุกคำถาม ช่วยเหลือการตอบคำถามพร้อมดันทุกเคส เซลล์พี่ปลาพร้อมสานฝันคนอยากมีรถแน่นอนค่ะ